สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนเราอิ่มหนำสำราญกันแล้วนะคะพี่น้องวันคริสต์มาสเนาะก็เก็บภาพ บรรยากาศวันนี้มาฝากจ้ะพี่น้อง หิมะตกด้านนอกก็ไม่มีรถวิ่งเลยจ้า เอาต้นคริสต์มาสมาให้ดูอีกรอบจ้ะพี่น้องก่อนที่จะเก็บเนาะ แล้วก็มาดูหลังบ้านของเราพี่น้อง หลังบ้านของเราก็จะ หิมะเต็มเลยจ้า ไม่มีรถวิ่งเลยนะจ้าวันที่วันที่ยี่สิบห้าวันนี้บ่มีรถวิ่งจ้ะ เมนูของเราวันนี้ ร้อนๆจ้ะแก้หนาวจ้ะพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวกันเลยจ้า มีลูกชิ้นแล้วก็ต้มก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะพี่น้อง มีพริก มีกะปิเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผักของเราก็มีถั่วงอกจ้ะพอดีพอดีกันเลย ซื้อมาไว้พอดีเลย ได้ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวร้อนๆสดร้อนๆแซ่บๆหลังจากที่ เมื่อคืนก็หนักหนาสาหัสกันอยู่จ้ะพี่น้อง ส่วงวะส่วงวะจ้ะพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันกับ Enang เลยจ้ะเด้อ พริกกะปิแก้มแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ